สดจีเลยพี่จ๋า ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบาลโบบาลใบ38จ้า
สวัสดีค่ะวายค่ะ50ค่ะ
50เด้อพี่น้องบ่แม่นนมแต่อยังใดนะคะ แต่ว่าเป็นน้ำหนักนั่นเอง หยอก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 
น้ำหนักมากกว่านั้นสิล่ะ
เว้ยหาว่าไป
จริง
หุ่นเพียวขนาดนี้นะคะให้50พอ อะไรคือการคำแบบพี่น้อง มาเอาใจวัยรุ่นสายด่านตรวจจ้า วันนี้นะคะ มีรถรุ่นอะไรมาฝากจ๊ะ
Chevrolet Colorado นะคะ 2.5 LT ปี 18 จ้า
เปิดราคาขายที่
405,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะโปรโมชั่นวันนี้จอง
9 บาท
แลก
9,000
นาน
9 วันค่ะ
ยังไม่พอแค่เพียงเท่านั้นนะคะ เรายังมี 0% 6 เดือน แล้วก็ช่วยผ่อนอีก 6 เดือนด้วยนะพี่น้อง 6 เดือนแรกคันนี้เอาไปผ่อนที่
3,200 บาท
หลังจากนั้นค่ะผ่อนที่
8,000 บาทไปเลยจ้า
8,000 บาทไปเลยเด้อพี่น้อง มาเบิ่งรถกันดีกว่า เมื่อกี้เดี๋ยวค่อยปิดอ่ะมาดูดักมาดูดัก
ออกเป็นอาร์เป็นอาร์
นี่มาดูเม็ดอาร์คตรง
จ้า3 จุดนะคะน็อตเดิมๆไม่เคยถูกแกะถูกถอด
ฝาท้าย จ้า ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเด้อพี่น้องฝาท้ายงามๆฝาท้าย บอกบ่ถืออีกแล้วพี่น้อง อ่ะค้ำ
ปลายท่อ
แม่นบอกนั่นแหละค้ำหนึ่งโตทออีกหนึ่งใบผู้ใดสายซิ่ง
ท่อไทเทนะคะลูกค้า
ผู้ใดสายซิ่งนะต้องมาจัดคันนี้แล้วนะแม็กไลเนอร์นี่เดิมๆนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีเจาะมาใช้งานเลยเด้อ
จ้ะ
ไม่เราจะไปฝั่งนี้เลยตากล้องมาฝั่งนี้ มา
ล้อนะคะ
ล้อแม็กอันนี้เป็นแม็กบายพาสขอบ 18 นะจ๊ะ ไม่ชอบเปลี่ยนได้4ลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น TE 37 CE 28 RE 30และอะไรวะ ลืม
TE 37
ไม่
RPF
RPF วันพี่น้องโอ๊ยลืมข่อยแล้วก็ลืมไล่แม็กเจ้าของมีอย่างเนี่ย
มาคันนี้อยู่ที่ 60,000 นะจ๊ะ หน้าจอ LED นะคะ ระบบปรับแอร์ manual เกียร์6 speed นะคะ เป็นเกียร์ตัวแม็กนะคะ แล้วก็เบาะผ้านะคะ กระจกปรับข้างกระจกมองข้างระบบไฟฟ้าเป็นอาร์คชัดเจน
นี่มาน็อตซอกประตูเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ พี่วายเปิดฝากระโปรงให้น้องบ้าง
เรียบร้อยจ้า
จ้า มาค่ะพี่น้อง มาดูห้องเครื่องฝากระโปรงว่าเป็นจังไหนเนี่ยเนาะ นี่น็อตซอกฝากระโปรงเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอดคานหน้านะคะ เดิมๆมีเม็ดอาร์ค4จุดคมชัดลึกสติกเกอร์มอกแผ่นกันความร้อนอยู่ครบฝั่งนี้ก็เดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอดแบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้นะจ๊ะคันนี้มีแต่งมาแค่ท่อแม็กล้อโหลดทรงรถแค่นั้นแต่ห้องเครื่องเดิมๆใครที่ชอบแต่งรถแต่ไม่ชอบแต่งเครื่องก็ต้องจัดไปแล้วค่ะกับคันนี้เลยจ้า
จ้า จ้า ค่ะ ค่ะ Chevrolet Colorado นะคะ 2.5 LT ปี 18 ค่ะ
เปิดราคาขายที่
405,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ออกรถกับเราวันนี้ใช้เงินรถแค่
0 บาท
0 บาทเท่านั้นค่ะ6 เดือนแรกผ่อนแค่
ผมจะได้ไปผ่อนแค่ 3,200 บาทค่ะ
หลังจากนั้นจ้า
8,000 บาททวนๆไปเลยจ้า
8,000 บาททวนๆเท่านั้นพี่น้องยังไม่พอแต่เพียงเท่านั้นนะคะจอออนไลน์วันนี้นะคะค่าจัดให้ค่าโอนให้ ประกันให้ภาษีให้พรบให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ติดฟิล์มรอบคันให้ประดับยนต์รอบคันให้ถ่ายน้ำมันเครื่องกรองของเครื่องกรองของเหลวบริการทำสัญญาหน้าบ้านให้ถึ
ฟรี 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 ฟรี
งที่ฟรี <laughs> อ่ะใครอยากได้คันนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่วายฝากช่องทางการติดต่อหน่อยจ้า
ค่ะมีเบอร์โทรลิงก์ไลน์เนาะยังไงโทรเข้ามา add เข้ามาได้นะคะแล้วก็ฝากเพจ Facebook YouTube ไว้ด้วยนะคะกดติดตามไว้เนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะแล้วก็ช่อง TikTok นะคะมี2ช่องเป็นช่อง SCC Motor ฝายแก้วแล้วก็ช่อง SCC Motor XK ลูกค้าทุกคนเนาะฝากไว้ด้วยนะคะโอเค
มา บริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านรับรถแน่นอน จวด